สวัสดีครับนายฮ้อยตั้มหมู่สิบสี่ครับมื้อนี้พาเดินทางมาเช็คอินครับกับบรรยากาศครึมๆครับอยู่คอกพ่อสีควายงามครับ เป็นหยังถึงมานี่ดูครับ คือผมอยากจะนำเสนอแบบนี้ครับว่าถ้าสมมุติว่าในวงการของคนเฮาครับวงการกีฬาเนาะเปรียบเทียบกับวงการฟุตบอลครับถ้าวงการฟุตบอลนี่มีสุดยอดสโมสรคือจั่งบาร์เซโลนาครับแล้วก็มีอะคาเดมีที่ชื่อว่าลามาเซียดีครับ ในวงการควายงามของเฮานี่ครับผมก็อยากจะนำเสนอว่า แหล่งที่เพาะพันธุ์ควายงามก็ก็คือคอกพ่อสีควายงามอุดรธานีนี่ครับ เป็นคอกที่เลี้ยงเลี้ยงควายเลี้ยงเลี้ยงควายเป็นควายนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งควายงามคือเขามาคอกนี่จบเลยครับ แล้วก็แน่นอนครับมื้อนี้ผมผมก็อยู่กับพี่พงษ์คือเก่าพี่พงษ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้มีมีหลายตัวอยากจะนำเสนอครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไล่เลี่ยงไปทีละตัวนะครับ เริ่มต้นจากตัวน้องตัวน้องก่อนครับ ตัวนี้เป็นควายเพศผู้นะครับ
ครับ แม่นครับ
ชื่อซุปเปอร์คิง
ครับผม
ครับซุปเปอร์คิงนี่ก็ว่าเป็นลูกคอกของเฮาเลยเนาะพี่พงษ์
แม่นครับ เกิดอยู่นี่เลย บีดเองครับ
เกิดอยู่นี่ครับ
ครับ
เป็นลูกไผ
เป็นลูกของเจ้าไม้ครับผม
เป็นลูกเจ้าไม้เนาะครับ
ครับแม่เพิ่นเป็นปานวาด
แม่ปานวาดเนาะครับ
ครับผม เป็นลูกสาวเจ้าล้านห้าแสนครับ
อ๋อแม่ปานวาดนี่เป็นลูกล้านห้าแสนเนาะครับ
ครับ ครับผม
ที่นี่ซุปเปอร์คิงนี่ครับ ตอนนี้อายุหลายปานใดแล้วครับ
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนนะครับนี่สิบห้าเดือนโอ้ยอืม
ครับผม
<laughs> ขั้นเขียวครับเห็น
<chuckles>
ด้วยด้วยรูปร่างนะครับ หน้าเขานะครับ แข้งขาหน้าเอิกครับใหญ่ครับสิบห้าเดือนนี่ครับห้องกะยานมมาได้บ่กี่เดือนเองครับนี่ห้องกะยานมได้มาสามเดือนครับเพิ่นกินนมมาฮอดปีหนึ่งหมดแล้ว
สามเดือนครับ <chuckles>
นี่ครับ
ปีกว่า ปีนิด ๆ
เขาก็แบบบักใหญ่ครับ ตอนเพิ่นกินนมนี่ว่าได้คุกเข่ากินพุ่นละไป <laughs> ครับ เดี๋ยวนะครับ ลักษณะลูกควายนะครับที่อายุปีกว่าแบบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลำดับถัดไปเนี่ยจะได้เห็นแม่ของเพิ่นนะครับ ว่าแม่ส่งลูกนี่เป็นจั่งใดนะครับ คือตอนนี้บอกถึงว่าซุปเปอร์คิงนี่ครับ <coughs> สิบห้าเดือนนะครับใหญ่ปานนี้ตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดครับพี่พงษ์
หน้าร้อยห้าสิบห้าครับผม
โอ้
ครับผม
หน้านี่ร้อยห้าสิบห้าแล้วท้ายนี่ก็ยังไปกว่าหน้าอยู่เด้เนี่ยยังหนีอยู่ครับโอ้โหร้อยห้าสิบห้ากับอายุสิบห้าเดือนนะครับก็โอ้ถือว่าเป็นควายใหญ่แล้วครับควายยักษ์
แม่นครับ ครับ ครับ ก็ตั้งแต่เลี้ยงควายมาก็เพิ่งเห็นตัวนี้แหละครับ
เนาะ
แม่นครับควายผู้แม่นแม่นในคอก
ในในคอกเฮานะครับที่บีดมาเนาะ
ครับ แต่ว่าควายน้อยสิบห้าเดือนสูงร้อยห้าสิบห้า
โอ้คักอยู่เลย ครับ
ครับ
สิบห้าเดือนร้อยห้าสิบห้าเนาะครับ
ถือว่าพันธุกรรมเพิ่นทั้งพ่อทั้งแม่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ เคมีเข้ากัน <chuckles>
โอ้ พ่อเพิ่นนี่ก็เจ้าไม้เนาะครับ
ครับ แม่นครับ
ก็บ่ต้องถามถึงเนาะว่าเจ้าไม้นี่เพิ่นก็ให้ลูกหลายตัวที่เป็นใหญ่ยักษ์เนาะครับพี่พงษ์
ครับ แม่นครับ เรื่องกระดูกโครงสร้างครับผม
อืมครับ
ของใหม่ครับ
ที่นี่มาเจอซุปเปอร์คิงครับ แม่เพิ่นก็ส่งลูกดี แม่เพิ่นก็สูงเด้ครับบ่ธรรมดาคือกันแม่เพิ่นน่ะ
แม่ก็ร้อยหกสิบอัปครับผม
แม่ก็ร้อยหกสิบครับ
ครับ
นี่ครับเบิ่งหน้าเอิกครับ เบิ่งหน้าเอิกเบิ่งขาเบิ่งเล็บเพิ่นโลดครับ บ่มีหม่องตีครับ หาหม่องตีบ่ได้ใหญ่ครับ อืม มีคนเขามาเบิ่งหลายบ่พี่พงษ์
รอรอ มีครับ ช่วงนี้ก็มาเรื่อยๆครับ พี่น้องโทรเข้ามาสอบถามว่าเลี้ยงจั่งใด อ้ายก็บอกว่าก็
เออ
เราก็เลี้ยงปกตินั่นล่ะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่พันธุกรรมมันเนาะ
ครับ โอ้พันธุกรรมนำล่ะครับ
ครับ แม่นแม่นทั้งพ่อทั้งแม่เขา
ครับ
ครับ น้ำเลี้ยงเราก็เลี้ยงก็ปกติแหล้วครับ ก็หญ้าฟางก็มีอาหารเสริมแหน่
ครับ
ครับผม แต่ว่า
อาหารเคล็ดลับพี่พงษ์ตอนนั้นบอกว่าเป็นเป็นมันหมักเนาะครับพี่พงษ์
มี มีช่วงหนึ่งครับ ช่วงนั้นมันขาดหญ้าแหมครับ ก็เลยต้องเสริมครับผม
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้หญ้าเราพอได้
อ๋อก็ <laughs> หญ้าบ่อึดเลยหน้าฝน
อ่าหญ้าหลาย แม่นครับหน้ามันหญ้าก็หลาย
ครับ
เราก็ให้แต่หญ้าอย่างเดียว
ครับ ครับ ช่วงนี้ก็อ้วนนำหญ้าแล้วเนาะครับ
ครับผม แม่นแม่นครับ
นี
อาหารเสริมก็มี
่
มีนิดหน่อยครับผม ก็เสริมปกติ
ครับ อืม โอ้บ่ธรรมดาครับ คนที่เขาเขามาเบิ่งหลายๆนี่ มีคนมัก มีคนถาม มีคนจีบบ่ครับพี่พงษ์
ส่วนมากเข้ามามีแต่ให้เปิดราคาล่ะครับ <chuckles>
โอ้ มาขอให้เปิด
ครับ แม่น เพิ่นขอให้เปิดแต่ว่าเราก็
ครับ
ถ้าแม่นเจ้าของมาอีหลีก็คุยกันได้อยู่
อื
ครับ ถ้าแม่นว่าอยากได้อีหลีครับ
ม
เราก็สามารถคุยกันได้
แม่นครับแม่นๆก็ยังเปิดรับทุกข้อเสนออยู่
ครับผม ครับ ก็ ก็เปิดครับ แต่ว่าขอให้ใจตรงกันนิดหนึ่ง <chuckles> ราคาตรงกัน
ครับ ครับอืม ครับผม
ครับ
โอ้ นี่นะครับ ถ้าสนใจก็มาเลยนะครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ก็แล้วกันนะครับจะได้บ่บ่บ่ต้องเสียเวลาเว้าเนาะ
ได้ครับได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรพี่พงษ์ให้นะครับสนใจเข้ามามาเบิ่งเลยครับ
ครับ
พิกัดนี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเลยครับ ถ้าผู้ใดอยากเข้ามานี่
ครับ
search ใน จี พี เอส ครับว่าโชคธนคุณฟาร์มครับ อยู่นี่แหละครับ พี่พงษ์ยินดีต้อนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มาเลย
ครับผม
นะครับ เอาละที่นี่ เดี๋ยวผมจะพาไล่เลี่ยงไปเบิงแม่เพิ่นเนาะครับพี่พงษ์
แม่เพิ่นครับ
โอเค เดี๋ยวไปเบิงแม่ของซุปเปอร์คิงครับว่าที่เด็ดปานใดครับ ครับผม ครับผม นี่ ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาครับที่นี่ นี่เป็นแม่ของซุปเปอร์คิงเนาะครับพี่พงษ์
แม่นครับ
เพิ่นชื่อหยังนะครับ
แม่ปานวาดครับผม
แม่ปานวาดครับนี่แหละครับ ที่บอกถึงกันเมื่อกี้นะครับ แม่ปานวาดนี่เป็นลูกของ
ไอ้เจ้าล้านห้าแสนครับผม
ล้านห้าแสนนะครับ
ครับผม
ผู้ทรงลูกเบอร์นี้นะครับล้านห้าแสนนี่ทรงลูกว่าเป็นแม่ปานวาดนะครับ
ครับ
แล้วก็แม่ปานวาดนี่สวยงามทรงลูกมาอ่าลูกเพิ่นมีจักตัวนะครับพี่พงษ์ที่เกิดอยู่คอกเฮา
อ่า ตัวสี่คาท้องครับ
ตัวสีห้าทอง
ครับตัวแรกตุ้ยนุ้ยตัวสองออนซอนครับ
ตุ้ยนุ้ย ครับ
ตัวสามซุปเปอร์คิง
อ๋อ
ครับ ตัวนี้ท้องไอ้เดือนหน้าคลอดครับ สิบสี่ เดือนหน้าคลอด
อ๋อสิบสี่เดือนนานคลอด
ครับ
เพิ่นท้องไผครับ
อ่า นครหลวงครับผม
อุ้ยท้องนครหลวงครับเอาละครับ
ครับ
ที่นี่อยู่ในนี่ก็จะมีอ่ารุ่นลูกของแม่ปานวาดเนาะครับ
ครับ
มีทั้งออนซ่อนและก็ซุปเปอร์คิงนะครับ
ครับ
ว่าหันนี่เขาเห็นซุปเปอร์คิงไปแล้วครับ เดี๋ยวจะให้เห็นออนซ่อนอีกคือกันครับนี่เอาเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งก่อนครับ นี่ความสวยงามนะครับ ความใหญ่ความยาวครับ ที่ผมบอกว่าอยากเห็นควายงามครับ ทั้งโตเถิกโตแม่นะครับ มาเลยครับคอกพ่อสีควายงามครับ บริหารงานโดยพี่พงศ์ครับ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ นี่อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับพี่พงศ์ตอนนี้
น่าจะเจ็ดปีได้ครับ
อุ
ครั้บเจ็ดแปดปีได้นะตอนนี้
ย
เพราะว่าลูกสี่คาแล้ว
อ้าโถ โอ้สมัยเป็นสาวนี่ก็สิว่าเจนจัดคักเติบแล้วเนาะครับ
แม่นครับเห็นทีแรกก็เพิ่นสูงยาวไหมครับบ่าวตั้มครับ
โอ้โห ครับ โอ้
สูงยาวอาดลาดก็เลย เห็นแล้ว โอ้ เป็นตาส่งลูกแท้แม่นี่
<laughs> ก็จัดการเลย
จัดการเลย <chuckles>
โอ้สมัยตะกี้เขาไปเห็นเพิ่นอยู่ไสครับพี่พงษ์
พี่ไปได้มากับเสี่ยไขเด้อครับ
อ๋อสอสมัยฟาร์มขอนแก่น
แม่นแม่นขอนแก่น ตอนนั้นได้มาล้านห้า
ครับโอ้โห
ครับตอนนั้นเพิ่นก็ท้องได้หกเดือนละไอ้ท้องตุ้ยนุ้ยมา
ครับโอ้
ครับ ก็เลยซื้อมาตอนนั้นครับ
จะบอกว่าราคาล้านห้านี่จะว่าแรงก็แรงนะครับจะว่าคุ้มก็ก็เกินคุ้มแล้วเนาะครับพี่พงษ์
ครับ แม่นสมัยสมัยนั้นเนาะ
เฉพาะลูกเพิ่นนี่ก็
ครับ
ก็คุ้มทุนแล้วเนาะครับลูกที่ออกมาอ๋อลูกที่เพิ่นออกมานี่สร้างมูลค่าให้เราไปเท่าใดแล้วพี่พงษ์
ครับ ก็ตุ้ยนุ้ยก็หลายโลอยู่เดะครับผม ครับหลายกิโลอยู่
อืม โอ้ได้ตุ้ยนุ้ยตัวเดียวนี่ครับคุ้มแล้ว
ครับ ครับ
กำไรนำ <laughs> ได้กำไรนำครับอ่า
<chuckles> ก็ถือว่าเพิ่นล่ะครับเป็นตัวค้ำคอกเรา เลี้ยงคอกเราครับ
อืมครับ
ก็มีแม่นี่ล่ะ แม่ส่งลูกตัวหนึ่ง
โอ้โห มีแม่นี่ไปนี่จบเลยครับ
ครับ
จบครบในตัวเดียวครับผม
เพิ่นให้ลูกกระดูกใหญ่
อ่า แม่นครับ
ครับ ให้ลูกกระดูกใหญ่
เอ้าสิหาหม่องติก็ติหม่องเดียวนั่นล่ะครับว่าบ่มีคือเพิ่น <laughs> อยากมีครับ
มีครับมี
โอ้
มี เดี๋ยวก็มี <chuckles>
<laughs> ครับผมอ่ะใกล้สิคลอดใกล้สิได้กินน้องแล้วครับลูกนครหลวง
ครับผม ครับ
เอาลุ้นกันต่อไปครับว่าเพิ่นสิส่งลูกเบอร์ใด
ลุ้นๆครับลุ้น ครับ
เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งเบอร์ต่อไปครับเป็นน้องออนซอนครับน้องออนซอนนี่เป็นลูกสาวครับผมเอาละครับมาแล้วครับหนึ่งนี่เป็นหนึ่งลูกสาวของแม่ปานวาด
ครับ ครับ ครับแม่น
ครับผมแต่ว่าสากเพิ่นเนี่ยเป็นเป็นเอื้อยของซุปเปอร์คิงนะครับ
แม่นครับ
เป็นเอื้อยของซุปเปอร์คิงครับเหนียวมาชื่อว่าน้องออนซอนครับตอนนี้ออนซอนอายุจะหลายปานใดแล้วครับ
สามปีหนึ่งเดือน
สามปีหนึ่งเดือนครับเบิ่งหน้าตาโหลดครับเบิ่งหน้าเบิ่งเขาโหลดนี่
ครับ ปานควายเถิกเนาะ <chuckles>
โอ้เอาบ่บอกว่าเป็นตัวแม่นี่ว่ามันตัวถึกพุ่นนี่ครับนี่โอ้เขายางใหญ่กระบาลยางใหญ่ครับ
เพิ่นเป็นลูกสาว
อืมตอนนี้เพิ่นท้องแล้วบ่ครับ
ไอ้ผ่านรอบเมื่อวานนี่กับซุปเปอร์คิง
อ๋อ ผ่านรอบกับซุปเปอร์คิงนะครับ
ครับยังว่าไอ้ลุ้นอยู่เดะนี่
อ๋อ
ผ่านรอบวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
รอบหนึ่ง
โอ้ซุปเปอร์คิงนี่ก็เป็นลูกเจ้าไม้เนาะ
เอ๊ย ไอ้คิงแมน
อ๋อคิงแมนเออคิงแมนโอ้ซุปเปอร์คิงนี่น้องน้องเพิ่น
คิงแมนคิงแมนลูกเจ้าไม้ น้องเพิ่น
<laughs> คิงแมนคิงแมนนี่ก็ลูกเจ้าไม้เหมือนกันครับนี่
ครับ ครับผม
แต่ว่าออนซ่อนนี่เพิ่นเป็นลูกไผนะครับพี่พงษ์
ไอ้ลูกเก้าเจริญครับ กับแม่ปานวาด
อ๋อโอ้ลูกเก้าเจริญนะครับนี่โตแม่ลูกเก้าเจริญครับเบิ่งเต็มเต็มครับเต็มเต็มหน้าเอิกหน้าใจเนื้อหนังแข้งขาครับหางเงาหางโคนหางครับโอ้งามเบิดใหญ่เบิดครับทุกสัดส่วนหน้าเอิกกันใหญ่เล็บตีนกันใหญ่ครับ
ครับ
เล็บตีนกันใหญ่ครับโอ้โหอายุสามปีกว่าตอนนี้ผ่านรอบไปแล้วนะก็ล่อรุ่น
ครับ รอลุ้น รอลุ้นครับ
ล่อรุ่นเอาให้เบิ่งกันเต็มๆครับเบิ่งกันเต็มๆตาออนซ่อนนะครับออนซ่อนโอ้มีไผมาออนซ่อนนำบ่ครับพี่พงษ์นี่
ก็มีอยู่ครับผม <laughs> ครับก็มีโทรเข้ามากับเพิ่นมาชมนำล่ะครับ
มีอยู่ <laughs> มีอยู่นะครับ ครับก็ยังยินดีต้อนรับทุกข้อเสนอ
ครับ ครับผม
คือกันครับ
ครับ
นะครับอืมโอ้ตัวใหญ่ครับอีหลีถ้าอยากมีก็อยากมีแบบนี้ครับมีแต่ตัวดีๆเด็ดๆครับ
หลังลูกหลัง
เอาโอเคครับนี่เป็นออนซอน
ครับ
ออนซอนนะครับเดี๋ยวเขาจะมีครอบครัวถัดไปอีก
แม่นครับ
มีครอบครัวถัดไปจะให้ชมให้เบิ่งกันนะครับเดี๋ยวเอาครอบครัวนี่ไปพักก่อนโอเคครับโอ้กองเชียร์ก็ได้ <laughs>
<laughs>
ครับมือนี้มีเอฟ
ฮะ
ซี ครับมี เอฟ ซี หน่อยมานำครับ